เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Accord เครื่องเกียร์ดีนะครับ หม้อน้ำดีความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบาย ตัวรถก็ยังสวยอยู่เลย Accord นะครับขับดีวิ่งดีแน่นอน พร้อมใช้งานพร้อมเดินทางไกลนะครับ กับราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์พร้อมใช้งาน เครื่องหัวฉีดนะครับประหยัดน้ำมันมากๆเกียร์ออโต้ใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวครับไม่แก๊ส พวงมาลัย power ขับง่าย สีสันก็ยังสวยนะครับ ภายนอกสวยเงางาม ภายในเดิมๆ เบาะผ้าเดิมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ห้องโดยสารสะอาด ช่วงล่างแน่นนั่งนิ่มสบาย ล้อแม็ก กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ครบทุกอย่างเลย พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองอุดรนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ